วันนี้ก็จะมาหา ผักที่อยู่ในสวนนะคะ นี่ก็จะมีผักบุ้งขึ้นนะคะ มีผักบุ้งที่พอเก็บทานได้นะคะ นี่นะคะ ในน้ำจะมีผักบุ้งเยอะมากนะคะ ตอนนี้ ยอดอวบมากนะคะ ผักอย่างอื่นยังไม่ค่อยโตนะคะ นี่ได้แล้ว1กรัมนะคะ อันนี้บริเวณโดยรอบนะคะ ในสวนก็จะปลูกบัวด้วยนะคะ ไปต่อค่ะ ไป อันนี้เราจะพามาเก็บมะระขี้นกค่ะ อันนี้เขาขึ้นเองนะคะ แพรก็เลยไม่ได้เอา ออกนะคะ เก็บไว้เพราะแพรชอบทานมะระนะคะ นี่นะคะ พอได้เก็บกินนะคะ มีอยู่ต้นหนึ่งนะคะ งามมากนะคะ ได้น้ำฝนนะคะ ไม่ได้ดูแลเลย นี่นะคะ อันนี้ชะอมปลูกได้3เดือนแล้วค่ะ แล้วก็ลง ฟักทองนะคะ นี่ ที่สวนของยังไม่โตนะคะ ก็จะเก็บกิน อะไรที่ โตแล้วก็จะเก็บทานนะคะ นี่นะคะ ได้เมนูส้มตำนะคะ แล้วก็กระถินริมรั้วนะคะ นี่นะคะ ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ